ก็จะเหลือเฉพาะดอกให้เห็นนะครับ ก็จะได้ความสวยงาม มองมาไกลๆนี่ก็ สีขาว เต็มไปหมดนะครับ ก็เป็นต้นน้ำเกลี้ยงน้ำเกลี้ยงหรือว่าจุดแรกนะครับ จุดแรกนี่ก็ เป็นพื้นที่สูงชันแล้วก็หินทรายเป็นก้อนละเกียดละกะ เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่านะครับ เป็นโพรงอยู่ข้างในนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นรังก็อายุมากนะครับ ไม้ที่เกิดในลักษณะป่า ที่เป็นหินบนภูเขาแบบนี้ ถึงจะลำต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ใช้เวลานานนะครับ ที่เห็นไม่ใช่เป็นต้นกล้าอ่อนๆนะครับเป็นเง่าที่มันเกิดขึ้นมา ในช่วงฤดูฝน นะครับป่าเพก สูงท่วมหัวผมนะครับ ตรงนี้ ไม่มีทางคนเดินป่านะครับแถวนี้ เป็นจุดที่สูงที่สุดเป้าหมายที่ผมเดินมา แต่ก็ไม่เห็น ก็มีช่องพอให้เห็น ภูมิประเทศ มองเห็น ภูเขา เป็นลักษณะยังเป็นป่า ไปทางเบญจพรรณนะครับไม้หลายๆชนิด ตอนนี้ก็ เดินลงมาอยู่ใน เต็มไปด้วย ป่าไผ่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและ ติดตาม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดินมาได้สัก ระยะนะครับ ก่อนที่จะพยายามเดินขึ้น ไปบนป่าบนภูเขาข้างบน แถวนี้ก็ยังเป็นป่าลักษณะผลัดใบนะครับ ป่าผลัดใบผสมออกไปทางเบญจพรรณซะส่วนมากนะครับ เดินมาถึงใต้ต้น เต็งหรือว่าต้นจิกอายุเก่าแก่ต้นนี้ก็ พบเจอความแปลกความสวยงามเป็นธรรมชาติของ ที่มันยื่นออกมานะครับ แล้วก็มีเจ้าของพื้นที่นะครับ ก็เป็น ชันโรง หรือว่าผึ้งจิ๋วนะครับ เขาก็ทำรังอยู่ใต้โคนต้น เต็งต้นนี้นะครับ นี่ครับดูแปลกตายื่นออกมาประมาณสัก 20 เซนได้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ความกว้างของเขาในปากรังนี้ก็ประมาณ 10 กว่าเซนนะครับ ก็เป็นสีสันธรรมชาติความสวยงามของ สัตว์แมลง ที่สร้างขึ้นในช่วงนี้นะครับ ก็มักจะพบเจอ แมลงชนิดนี้เยอะนะครับในช่วง เข้าสู่ฤดูหนาวจนถึง ฤดูร้อนหรือหน้าแล้งนะครับ นี่ครับก็เป็น จะบอกว่าเป็นทรงลักษณะ คล้ายๆ ปาก กลวยเล็กๆแคบๆนะครับ ก็ทำอยู่ใต้โคนต้นเต็งหรือว่าต้นจิกซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งตัวนี้ก็ เกิด ในพื้นที่ป่าผลัดใบที่มีอายุมากนะครับตัวนี้ เปลือกก็จะออกคล้ำผิวเปลือก ก็ ไม่ค่อยลง เป็นร่องลึกนะครับด้วยความยาวนานแล้วนะครับ ก็ เดินมาได้ประมาณสัก300 เมตรนะครับจาก ที่จอดรถเข้ามา ก็มีเสียง รถวิ่งผ่านนะครับเป็นถนน ตัดบนภูเขานะครับ จุดที่ผมอยู่นี่ก็เป็นลักษณะ พื้นที่ไหล่เขา พื้นที่ลาดชันนะครับ มองไปก็สภาพนี่ก็พื้นด้านล่างก็จะเป็นหินทรายซะส่วนใหญ่นะครับ กองละเกะละกะฝังอยู่ใต้ หญ้าเพกนะครับเดินก็จะ ยากหน่อยนะครับ พื้นที่ ไม่ราบเรียบนะครับ หญ้าก็ยังสูงอยู่เวลาเดินนี่ก็จะ มองไม่เห็นทางข้างล่างก็จะเป็น หลุมลึก เป็นร่องหินนะครับ ก็มี ลมเย็นสบายนะครับในช่วงนี้ ตรงที่ผมเดินเนี่ยก็ไม่มีทางคนเดินป่านะครับ เดินแบบ ไม่มีเส้นทางนะครับมีรกไปด้วยหญ้าเพก บางส่วนก็เป็นต้นไผ่ป่า แล้วก็เป็นพื้นที่ หินทรายพื้นที่ลาดชันนะครับ ตอนนี้ก็พยายามที่จะเดิน ขึ้นมาด้านบนนะครับเดินมาได้ เรียกได้ว่า อยู่ในชั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ไม่อยู่บน ยอดภูเขานะครับยังอยู่ ระดับ กลางๆอยู่นะครับ เดินขึ้นมาระดับนี้ก็เป็นป่า เต็งรังชัดเจนนะครับ พื้นด้านล่างก็เต็มไปด้วยหญ้าเพก ต้นไม้ก็ยังใบก็ยังเขียวอยู่นะครับ ดอกเด่นในช่วงนี้ก็จะเป็นต้น น้ำเกลี้ยงหรือว่าต้นรักใหญ่นะครับดอกออกขาวๆนะครับมองไป ก็ถือว่าเด่นในช่วง พฤศจิกายนนะครับออกดอก เห็นได้ชัดเจนนะครับ ยิ่งต้นไหนโดนแดดจะจัด ผลัดใบ ก็จะเหลือเฉพาะดอกให้เห็นนะครับ ก็จะได้ความสวยงาม มองมาไกลๆนี่ก็ สีขาว เต็มไปหมดนะครับ ก็เป็นต้นน้ำเกลี้ยงหรือว่ารักใหญ่นะครับ ที่เห็นดอกขาวๆนี่ก็อย่างที่กล่าวนะครับ ป่าสภาพแบบนี้ก็จะ มีต้นน้ำเกลี้ยงนะครับ ไม้เด่นก็พวกเต็งรัง ยางเหียง หรือว่าต้นซาดต้นชิงชันนะครับก็จะ ปะปนกันไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิงชันนะครับ หรือว่าต้นเกล็ดแดง ที่สำคัญก็เต็มไปด้วยมันป่าในช่วงนี้ก็ยังเห็นใบเห็น ลำต้นของมันอยู่นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ ฤดูร้อนหน้าแล้งนั้นก็จะมองไม่เห็นใบ แห้งตายไปนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นมัน ป่ามันเสามันเฮือบนะครับซึ่งเป็นมันที่ หัวลงไปแนวดิ่งนะครับ มันขนาดใหญ่ เกี่ยวพันไปตามต้นไม้ยืนต้นนะครับ ก็เป็น สภาพป่าด้านหลังนะครับที่เดินขึ้นมา เดินง่ายกว่า จุดแรกนะครับจุดแรกนี่ก็ เป็นพื้นที่สูงชันแล้วก็หิน ทรายเป็นก้อนละเกะละกะ นะครับ ก็พยายามที่จะเดินขึ้นไป เพื่อดู บนยอดเขาจุดนี้นะครับ ขึ้นไปดูสภาพภูมิประเทศยอดวิวภูเขา ด้านบนนะครับ ก็เป็นต้น รังนะครับที่มัน ลักษณะโน้มเอียงลงมา ไปพาด กับต้น รังอีกต้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ตายนะครับ ยังมีใบเขียวขจีอยู่ ใกล้กันเองก็จะมีต้นกระบก ที่มันเป็นโพรงอายุมากนะครับต้นไม่สูง อาจจะ หักตั้งแต่ในอดีตแล้วก็แตกลำต้นขึ้นมาใหม่นะครับ ทำให้ลำต้นนั้นไม่สูงนะครับ เป็นต้นกระบอกนะครับ ก็ถือว่าอายุมากขนาดใหญ่นะครับแต่ว่า เหมือนว่ามันจะแตกขึ้นมาใหม่นะครับมีรอยฉีกเป็นโกน นานหลายปีนะครับ เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่านะครับเป็น โพรงอยู่ข้างในนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นรังก็อายุมากนะครับไม้ที่เกิดในลักษณะป่า ที่เป็นหินบนภูเขาแบบนี้ ถึงจะลำต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ใช้เวลานานนะครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยังได้ยินเสียง รถยนต์ ซึ่งห่างออกมาประมาณสัก เกือบ2 กิโลนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ มองกลับไปก็ได้ความสวยงามของป่า ผลัดใบเต็งรัง ที่ขึ้นตามไหล่เขานะครับ ด้านล่างพื้นก็จะเป็นหญ้าเพกนะครับ ข้างบนก็จะ เต็มไปด้วยไม้ผลัดใบไม่ว่าจะเป็นเต็งเป็นรังเป็นยางเหียง เป็นชิงชัน เป็น น้ำเกลี้ยงนะครับหรือว่าต้นรักใหญ่ ที่เด่นในบริเวณจุดนี้นะครับ สภาพก็ยังเป็นหินทรายที่โผล่ขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับต้นชิงชัน หรือว่าต้นแกดแดงที่เป็นไม้เนื้อแข็งที่ อยู่ในสกุลเดเบเจียร่วมกับ พยุงนะครับกลุ่มไม้เนื้อดีที่มีราคาสูงนะครับ ก็มักจะ ที่เห็นไม่ใช่เป็นต้นกล้าอ่อนๆนะครับเป็นเง่าที่มันเกิดขึ้นมา ในช่วงฤดูฝน นะครับพอถึงฤดู หน้าร้อนของประเทศไทยหรือว่า ฤดูร้อนของประเทศไทยหน้าแล้งนั้นก็จะ บางครั้งก็จะโดนไฟป่าแต่ก็จะไม่ตายนะครับ ถึงฤดูฝนก็จะ แตกใบขึ้นมาใหม่อย่างที่เห็นนะครับ เป็นสภาพป่า ผลัดใบ เขาหินทรายนะครับ ต้นขนาดเล็กบริเวณจุดนี้ก็จะมีต้นแดงต้นชิงชันต้นประดู่ ต้น ติ้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงพอสมควรนะครับ แต่ก็ยัง ไม่เห็น วิวอยู่ พื้นที่โดยรอบนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ ตรงที่เดินนี่ก็ มีความลาดเอียงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ก็เป็นป่า เต็งรังนะครับ ก็เป็นต้นรังอีกแล้วนะครับ ที่มัน ล้มลงมากับพื้นนะครับแต่ว่าก็ยัง ช่วงโคนต้นนี่ก็ รากโผล่ขึ้นมานะครับเรียกว่ามัน ล้ม หักโค่น นะครับน่าจะเป็นในช่วงฤดู ฝนตกเยอะๆนะครับ แต่รากบางส่วนก็ยัง ยึดติดกับดินอยู่ ก็จะทำให้ยัง ไม่ แห้งตายนะครับยัง ออกไปยังเขียวขจีอยู่ ช่วงโคนต้นนะครับ ของต้นรัง หญ้าเพก สูงท่วมหัวผมนะครับตรงนี้ ไม่มีทางคนเดินป่านะครับแถวนี้ เป็นจุดที่สูงที่สุดเป้าหมายที่ผมเดินมาแต่ก็ไม่เห็น ทัศนียภาพทิวทัศน์ ภูมิประเทศนะครับเรียกว่า มันไม่ได้เป็นหน้าผา ชันลงทีเดียวนะครับ เป็นลักษณะ มีความลาดไป ก็เลยทำให้ต้นไม้ ขึ้นบดบังนะครับ แต่จุดข้างล่างนี้ก็สวยเต็มไปด้วย หญ้า เวลาเราอยู่ข้างบนนะครับมองลงไป พื้นด้านล่างก็เป็น หญ้าเหมือนจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ที่จริงก็สูงอยู่นะครับถ้าเราเดินลงไป ลมค่อนข้างที่จะ เย็นสบายดีนะครับในช่วง พฤศจิกานะครับ เดินลงมา ข้างล่างนะครับจุดที่ มองมาแล้วเห็นหญ้าสวยๆนะครับ พื้นที่ค่อนข้างโปร่งนะครับตรงนี้ ก็เป็นข้างบนจุดสูงสุด แนวเขาที่ผมเดินมานะครับ ก็คงจะ สิ้นสุด เพียงเท่านี้นะครับ การเดินป่า ในเขาตรงนี้ที่ผมเดินมา มองไปก็แนวเห็นภูเขา ที่สูงกว่าฝั่งด้านนี้นั้นมากพอสมควรนะครับ ห่างออกไป ประมาณ น่าจะประมาณสัก 6 กิโลได้นะครับ ก็เป็นจุดด้านบนที่ผมเดิน ลงมานะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะต้องเดินทาง กลับนะครับ วันนี้ผมจะเดินทางกลับไป จุดหมาย ไม่ใช่ทางเดิมที่ขึ้นมานะครับ จะไปตามทิศทาง ที่ตั้งไว้นะครับ เดินมาเพื่อที่จะหาทางกลับนะครับ ก็มีช่องพอให้เห็น ภูมิประเทศ มองเห็น ภูเขาแล้วก็ ข้างล่างนั้นก็จะเป็นพื้นที่ สวนไร่นา นะครับ เป็นพื้นที่โล่งทำการเกษตรนะครับ ทาง ลงผมนี่ก็ไม่เป็นทางนะครับรก ชันด้วย ไม่ได้กลับทางเดิมนะครับ เพียงแต่กลับ หันหน้าไปทางทิศตามเข็มทิศ ถ้ากลับทางเดิมนี่ก็ ขึ้นไปบนภูเขา ตอนนี้กำลังหันหน้าเพื่อจะ ลงไป สู่ด้านล่างนะครับ เดินลงมาจุดนี้ก็ ลักษณะ ป่าก็เริ่มทึบขึ้นนะครับ เป็นลักษณะยังเป็นป่า ไปทางเบญจพรรณนะครับ ไม้หลายๆชนิด ปะปนกัน ไม่ได้โปร่งโล่งเท่ากับป่าเต็งรัง พื้นที่ค่อนข้างที่จะชันกว่าที่ผมเดินขึ้นมา ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ป่านี่ก็ เริ่มออกมาทางป่าดิบแล้งนะครับ มี ร่องมีรอยสัตว์นะครับใหม่ๆเลยนะครับ มา ตะกุยดิน น่าจะนอนเล่นตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะคนละป่ากับที่ผมเดินขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมาก็จะเป็นป่าเต็งรัง ตรงนี้ก็ มีทั้งเป็นออกป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณตัวนี้ก็เป็น โซนนี้ก็เป็น ป่าไผ่นะครับ สวยงามไปด้วย แนวต้นไผ่ป่านะครับ เสียงไก่ป่าบินอยู่ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ก็ เดินลงมาอยู่ใน เต็มไปด้วย ป่าไผ่นะครับ